Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน Welcome to your English class ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษวันนี้พบกันในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรายังคงเรียนอยู่ในเรื่องเดิมนะคะนักเรียนก็คือเรื่อง comparison of adjectives ก็คือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ ซึ่งในชั่วโมงที่ผ่านมาเราจะเปรียบเทียบในขั้นกว่าแล้วก็ทำแบบฝึกทักษะกันนะคะ เราลองไปดูกันค่ะ โอเคค่ะนักเรียน ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียน superlative adjectives นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนั่นเอง ซึ่งในชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เรียนเรื่อง comparative adjectives ก็คือการเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ เปรียบเทียบของสองสิ่งว่าอะไรเล็กกว่าใหญ่กว่าหรือสูงกว่า แต่ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียน superlative adjectives กัน ก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องนี้นะคะ คุณครูจำได้ว่าในชั่วโมงที่ผ่านมาคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดมาพร้อมหรือยัง เรามาเฉลยพร้อมๆกันในแบบฝึกหัดที่ผ่านมาครูจำได้ว่า 3 ข้อนะคะนักเรียน โอเคเรามาเฉลยกันนะคะexercise ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ครูให้คำว่า tall fat แล้วก็ beautiful นะคะไปดูเฉลยข้อที่ 1 กัน ถูกไหมคะนักเรียน เป็น Tom is taller than Peter ทอมสูงกว่าปีเตอร์ คำว่า tall เป็นคำ adjective พยางค์เดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติม er หลังคำ adjective แล้วก็ตามด้วย than นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ 2 คำว่า fat fat อันนี้จะเข้ากฎในแบบที่ 1 แต่ว่าจะเป็นคำพยางค์เดียว สระตัวเดียว พยัญชนะตัวสะกดตัวเดียว แล้วก็เป็นสระเสียงสั้นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ที่ถูกก็จะเป็น This pig is fatter than the cat คำว่า fat เราจะต้องเติม t เข้าไปอีกหนึ่งตัวแล้วก็ค่อยเติม er นะคะ เป็น fatter than ถูกไหมคะนักเรียนข้อสุดท้ายคำว่า beautiful Beautiful นี้เป็นคำสามพยางค์มันจะเข้าในการ ทำโครงสร้างประโยคแบบที่2ใช่ไหมคะ ก็คือคำสองพยางค์ขึ้นไปเราทำอย่างไร โอเค เป็น the red car is more beautiful than the white car ต้องเติม more นะคะไว้หน้าคำ adjective แล้วถึงตาม than เป็น the red car is more beautiful than the white car นะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนถูกหมดทั้ง 3 ข้อไหม โอเค เราไปเรียน superlative กันดีกว่านะคะ การทำให้เป็น superlative มันก็จะมีอยู่ 2 แบบเหมือนกับการเปรียบเทียบขั้นกว่าก็คือขั้น comparative เหมือนกันนะคะกฎแบบที่ 1 ก็คือใช้กับคุณศัพท์พยางค์เดียว คือจะใช้ the นำหน้า adjective แล้วก็เติม est ท้ายคำ adjective นั้นๆ มาดูโครงสร้างกัน โครงสร้างก็คือ s s ก็คือ subject บวกด้วย verb to be verb to be ก็คือ is am are นั่นเอง นำหน้าด้วย the แล้วก็เป็นคำ adjective ท้ายคำ adjective ก็จะเติม est เข้าไป นะคะ ไปดูตัวอย่าง โอเคค่ะ Look at the picture ดูรูปภาพนี้นะคะ the bird the tiger the monkey นักเรียนดูภาพ 3 ภาพนี้แล้วก็มาดูประโยคกัน นะคะ ประโยคอันนี้นะคะ ถ้าทำให้เป็นขั้นสูงสุดก็จะเป็น the bird is the smallest เห็นไหมคะคำ adjective ในที่นี้ก็คือคำว่า small small เป็นคำพยางค์เดี่ยวใช่ไหม ในกฎก็คือว่าเติม the ไว้ข้างหน้านะคะ แล้วคำ adjective ตัวนั้นก็ต้องเติม est เข้าไป จึงกลายมาเป็น the bird is the smallest นะคะ นกเล็กที่สุดเลยในภาพนี้ ใช่ไหมคะนักเรียน โอเคค่ะ ไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ นักเรียนคะ เรามาดู example เพิ่มเติมกันนะคะ Look at the picture ดูรูปภาพนี้เนาะ เป็นภาพผู้ชาย the man ใช่ไหมคะ มีคำว่า father father ก็คือคุณพ่อเนาะ อ้าว เรามาดูนะคะโครงสร้างกัน นักเรียนจำโครงสร้างได้ไหม โครงสร้างนะ ตัวแรกก็คือ subject ใช่ไหม ก็คือคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานตามด้วย verb to be นะคะ verb to be แล้วก็ตามด้วย the ใช่ไหมคะ โครงสร้างที่เราเรียนเมื่อกี้ สุดท้ายก็คือคำ adjective ที่เติม est เข้าไป เป็นขั้น superlative นะคะ ลองมาดูตัวอย่างนักเรียนได้ subject แล้วได้ verb to be ได้ the adjective แล้วก็ est มาแต่งประโยคจากภาพนี้กันนะคะ ภาพนี้เอาคุณพ่อเอาคุณพ่อเนาะนักเรียนเอาคุณพ่อมาเป็นประธาน ประธานก็คือ โอเค my father my father ก็คือทำหน้าที่เป็นประธาน ตรงนี้ ต่อไป ตัวที่สองต้องเป็น verb to be ใช่ไหมคะ verb to be คุณพ่อมีกี่คน มีคนเดียว คุณพ่อคนเดียว เพราะฉะนั้น verb to be จะต้องเป็น is ใช่ไหมคะ My father is ตามด้วย the ใช่ไหมตามโครงสร้างนะคะ the อ้าวคำ adjective เราจะยกตัวอย่างคำ adjective ไหนมาดี คุณพ่อเอาเกี่ยวกับอายุดีกว่าเนาะนักเรียน เอาคำว่า old old ก็คือคุณพ่อมีอายุมากนะคะ มีอายุมากแล้วคำว่า o o o l d o นะคะ ก็จะเป็นคำพยางค์เดียว เพราะฉะนั้นคำพยางค์เดียว จะต้องยกคำ adjective มาแล้วก็เติม est เข้าไปเป็น oldest นะคะประโยคนี้เสร็จแล้วใช่ไหมMy father is the oldest เวลานักเรียนออกเสียงคำว่า the ตรงเนี้ยนะคะ จะเชื่อมมาตรงเนี้ยเนี่ยหน้าคำ adjective นะก็คือตัว o ซึ่งทำหน้าที่ไม่ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสระนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงต้องเชื่อมกันกับคำนำหน้าก็เป็นออกเสียงอีนะคะ เป็น the oldest นะคะ the oldest นะเป็น my father is the oldest คุณพ่อของฉันมีอายุมากที่สุดเลยในบรรดา 3 คนนี้นะคะตัวอย่างรู้แล้วเนาะจำได้แล้วแต่งได้แล้วเนาะเราลองมาแต่งดูภาพต่อไปกัน คิดว่าจะเอาตัวไหนมาเป็นประธานดี เอา tiger snake หรือ monkey คะนักเรียนเรามาช่วยกันนะครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ เราเอา the tiger มาเป็นประธานดีกว่านะคะนักเรียน โอเค the tiger is the biggest เอาดูคำว่า big สิคำว่า big หมายถึงใหญ่ใช่ไหมคะ B I G big ใหญ่ เอาทำไมมันมีตัว G มาด้วยล่ะ ก็เพราะว่าคำว่า big เข้าแบบที่สองใช่ไหมคะ แบบที่สองก็คือคำที่เป็น พยางค์เดียว แต่ว่าเป็นเสียงสั้น สระเสียงสั้น อิคือสระเสียงสั้นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสระเสียงยาวก็จะเป็น e ใช่ไหมถ้าอีจะเป็นเสียงสั้น เพราะฉะนั้นกฎของมันก็คือว่าถ้าเป็นสระเสียงสั้นให้เติมตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งตัว ค่อยเติม est จำได้ไหมคะตัวอย่างประโยคนี้ก็เลยเป็นว่า The tiger is the biggest นะคะ เป็นยังไง ยากหรือง่ายคะนักเรียน ง่ายใช่ไหม เออ เสือตัวนี้เนี่ยใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เอาละค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เรามาเปรียบเทียบ superlative แค่คำพยางค์เดียวพอนะคะ เราค่อยไปเอากฎแบบที่สองอ่ะที่เป็นคำหลายพยางค์ในชั่วโมงต่อไปก็แล้วกันนะคะนักเรียน โอเค Thank you. Bye bye ค่ะ